พี่น้อง <laughs> ข้อยบ่อยากจะพากย์ว่าข้อยลอยจี่ข้าว <laughs> อยู่ในเตาผิง ข้อยบ่อยากจะพากย์เลย ข้อยลอยจี่ข้าวในเตาผิง ถ้าเกิดควันมันออกไปเนี่ย ขึ้นไปเทิงห้อง ผัวข้อยได้กลิ่นนี่มันต้องด่าข้อยแน่ๆ ว่า กูสั่งมึงแล้วว่าห้ามเอาหยังเข้าไปจี่ในอันนี้ ในเตาผิง มันบ่แม่นแนวเฮ็ดแนวกิน แต่ข้อยก็ลอยเฮ็ดอยู่เรื่อย บ่ให้ลาวฮู้เนาะจ้า ฝรั่งเขาบ่คือคนไทยเฮา จักโมงฮู้บ่พี่น้อง 5 ทุ่ม <laughs> 5 ทุ่ม ข้อยนึ่งข้าวแล้วบัดนี้ ข้อยก็เสียดายเนาะ ข้อยก็เลยเอามาจี่ ถ้าเกิดว่าผัวข้อยฮู้ข้อยก็สิโดนด่า แต่ข้อยก็บ่ให้โดนด่าเนาะจ้า ข้อยเสียดายถ่าน พวกเจ้าสิให้ข้อยอันนี้ได้จั่งใด เบิ่งเอา <laughs> จี่ข้าว <laughs> ได้กินย้อนเด้นี่